อันยองเซโยครับพบกับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับถ่ายมัวทั่วทีปครับมันนี้มาทดสอบจอนเดียคันใหม่ของผมครับที่เพิ่งได้รับมาครับ อ่ายังไม่มีโอกาสลงครับใส่มาอยู่สองอาทิตย์แล้วครับเพิ่มลงครับเดี๋ยวลองไถกบเฟืองบ้างครับผ่านหกครับของนาซาครับ ใบมีดนาซาครับ แหมตอนนี้ไถไปหลายให้แล้วครับ ทดสอบอยู่ครับว่าเป็นอะไรครับ อ่าบางคนว่าคือบ่ลงเนาะลงไงซื้อรถใหม่มาผมยังไม่ได้ลงครับเพราะว่าอยากลองใส่เบิ่งกันครับ ว่ารถมันสิโอเคบ่ครับมันมีปัญหาตัวใดแน่ ตอนนี้ให้ ให้ลานครับครับ ลานเบสครับ ผ่านมาพอดีครับ เลยเพิ่นจัดการครับ กำลังซาวหาเกียร์อยู่ครับ เพิ่นเคยแต่ซัตเทิลนะครับ โอเคครับฝนตกครับ ฝนตกดินได้อ่อนนะครับ ครับปีนี้ผ่านหน้าเล็กครับตับผ่านครับ ย้อนแสงจังหน่อยด้วยครับเด้อ จอนนี้ครับห้าศูนย์ สี่ศูนย์ดีครับ เพิ่งได้รับมาครับ ให้ลานซ้ายครับไทยครับลานเบสครับ คอมพิวเตอร์ใหญ่ครับผู้ขับรถเพิ่นอยู่เทิงครับสีส้มครับ แอล สี่สิบ ปกติสมงกับขับสี่สิบนั่นแหละครับ จอนเดียครับผม ห้าศูนย์สี่ศูนย์ดีครับสี่สิบแรงมากครับผม เอ่อมีเครื่องเสียงผมครับขาดแค่ พัดลมครับ เอาแล้วครับสามรอบได้แล้วแล้วครับ ไห้นาครับ อันนี้นาเมียครับเพื่อนนาผมครับ <laughs> ไข่กบเฟืองครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผ่านหกครับ เข่าดีครับของนาซาครับ ใบมีดนาซาครับแต่โรตารี่ยังไม่ได้ซื้อมาครับโรตารี่เดี๋ยวซื้อที่หลังครับ เอาไปแนวอื่นอยู่ครับโรตารี่ต่างหากครับเดี๋ยวที่หลังครับ ครับมาเบิ่งครับเป็นกี่กันลูก เลยครับ โอ้ยเสือกระเขียวครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับโอ้สวยงามครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ได้การครับได้การครับ สวยงามครับ หลานกำลังหาตัวเกียร์ครับกับสาวหา control ครับเพราะว่ารถมันคนละรุ่นครับ เก็บมุมครับ เบิ่งหัวหน้าเพิ่นเก็บมุมครับ เก็บหัวครับ เก็บหัวคะน้าครับ จืดสุดแล้วครับ <coughs> รถมันยาวครับ แป๊บเดียวก็สุดครับ ต้องใส่ใส่ใบมีดครับ ผมเบิ่งจับคอนโทรลแล้วครับ ไปแล้วครับ เก็บมุมครับ ลูบหญ้าออกมาครับ มื้อนี้ก็ยี่ ยี่ห้ายี่หกครับ พฤศจิกาครับ รถที่รับมาวันที่ห้าพฤศจิกาครับ ใส่มาเฮิงแล้วครับ ทดสอบมาหลายมื้อแล้วครับ อ่า เพิ่งมาทด เพิ่งมาถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปเบิ่งว่ามันรถมันมีปัญหาหยังอยู่บ่ครับ ของผมนี่ไม่มีปัญหาครับ มีปัญหาอย่างเดียวคือ น้ำมันโซล่าอยากซึมสายครับ ตรง ตรงกลางครับ ตรงท่อน้ำมันครับ ท่อน้ำมันตัวที่ตัวตัวบนครับ ตัวกลางหลังคนขับครับ เดี๋ยวยังไปแจ้งศูนย์ครับ เดี๋ยวแจ้งศูนย์ครับ เดี๋ยวว่างๆครับ ส่วนยังบ่ว่างครับ เดี๋ยวแจ้งศูนย์ ศูนย์เพิ่นมาเบิ่งให้ครับ ศูนย์ทำก็อยู่สกลครับ กับอุดรครับ ใกล้อยู่แถวผมใกล้อยู่ครับบ่ไกลครับ ไปครับ ไถกบเฟืองครับ แป๊บเดียวครับ แล้วล่ะครับ สวยงามครับ อืม เข่าดีขนาดครับ เป๊ะเล็กหน่อยครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ปรับกับเจือครับ กางเกงกระลุด มีระบบไฟเบรกครับ แน่นอนครับ เก็บมุมครับ สวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามครับ โป๊ะสายโป่งสกลนครครับ อันยองไซโยครับ ไปมัวทั่วทีปครับ ตอนนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ น้องเขียวครับ เข้ากลุ่มครับ ปกติกลุ่มส้มครับ ส้มเขียวอยู่น้ำกันครับ สบายสบายครับ โอ้แน่นอนครับ เดี๋ยวได้งบมาซื้อพันสี่ครับ ตอนนี้ยังงบยังไม่มีครับ เดี๋ยวจะพันสี่ ต้องให้ปรมาจารย์เพิ่นลองครับ รับจารย์เบสครับ เพิ่นไทยสมมาว่ามันห้าหกปีแล้วครับ นี่ สวยงามครับสวยงามครับแม่ระดับเซียนแล้วครับ จอห์นเดียร์ครับผมห้าศูนย์สี่ห้าดีครับผม สี่สิบแรงม้าครับ เครื่อง สองพันเก้าร้อย ซีซีครับ ฝนกันนะตกครับครึมๆครับ ดีได้ว่าแล้วข่าวครับ แล้วข่าวถึงกันแล้วยังครับแล้วย้อนฝนตกครับ น่าจะเก็บมุมครับ มาครับผม จัดไปครับ เก็บมุม ตามสเต็ป เสียเพื่อนครับ ไถกบเฟืองครับผมตอนนี้เดือนพฤศจิกาครับผม ยี่สิบห้ายี่สิบหกพฤศจิกาครับ อยู่ในช่วงการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ไถกบเฟืองครับ เก้าไร่ครับที่ไถอยู่นี่ครับ ฝั่งนี้สองประมาณสองไร่ครับ อาจจะได้สองไร่อยู่ครับ สุดครับ แค่สองสามยึกแค่นั้นแหละครับ ก็น่าจะเลี่ยงผ่านครับ น่าจะบ่ใส่ดาบครับ ผมผมใส่ดาบครับ <laughs> ผมใส่ดาบคอนโทรลครับ หลานบอกว่ายังใส่บ่เป็นครับ ทดสอบของใหม่ครับ เพิ่งได้มายังบ่ฮอดเดือนครับ ไอ้กบเฟืองครับ โอ้โห เออว่าโอเคครับ สวยงามครับ ไปครับผม ในร้านเบสไทยครับ ทดสอบรถครับ รอบพันสามพันห้าครับ ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ผู้คล่องครับ ถนัดไผถนัดมันครับ โอ้ตกหลุมครับ อ่า ตอนได้มาเวทเพิ่นเอามาให้น้ำหลัง ไอ้เบสเพิ่นเอามาให้ครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ครับตอนนั้นครับ ต้องมาใส่เองครับเวทครับ เพราะว่าเฮาของผมมันเป็นซื้อแยกครับ เวท ราวข้างข้างๆที่เห็นน่ะอยู่ตรงโคนน่ะคือเฮ็ดเอาเด้อครับเด้อ บ่ได้ซื้อครับ ผมมาเฮ็ดเอาครับ ดัดเอาครับ อ่า ถามมันว่ามัน สองพัน กว่าบาทมั้งครับ ผมเลยเฮ็ดเอาครับ เหล็กครึ่งเส้นครับ เส้นหนึ่งก็หกเมตรนะครับเนาะ ผมใส่แค่ครึ่งเส้น ใส่แค่ สามเมตรกว่าๆครับ ทั้งหมดหันถ้าเกิดจำบ่ผิดครับ เรียกว่าบ่สูงครับ สวยงามครับ สวยงาม ระดับจานเบสนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ สุดครับ สังเกตครับ สังเกตครับ จอห์นเดียร์ครับผม สี่สิบแรงม้าครับผม ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับผม เอ ที Tractor ครับ สกลนครครับผม แต่รถเนี่ยมาจากอุดรครับ บ้านผือครับ เฮ้ย บ้านผือหรือกุมภาวะเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ รถครับ อยู่นี่มันหมดครับ โอเคครับ แป๊บเดียวครับ ร้านไทยครับ ผมไทยเป็นชั่วโมงครับ ยังบ่แล้ว เซียนเพิ่นครับ เซียนเบสครับ แป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ สวยงามครับ สวยงามครับ ถือว่าใช้ได้ครับ รองกบเฟืองครับ ถือว่าโอเคครับ มันก็หางกับเปเนี่ยบ่เปเนี่ยธรรมดาครับ หม่องใดล่มกับเปครับ หม่องใดบ่ล่มกับบ่เปครับ หม่องใดดินบวมๆก็คือเปครับ หม่องใดบวมๆ เสียจาน เสียจาน โอ้โห มาอย่างวะ เฮ้ย วันนี้วันอาทิตย์นี่หว่า โอเคครับ คลิปขอจบไว้แค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามนะครับเด้อ โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ อันยองไซโยครับผม ถ่ายมอเตอร์ทีปครับผม ฝากลานซ้ายครับ โสดครับช่วงนี้ครับ ลานเบสครับ โสด สงสัยโสดตอนไถนาครับ โอเคครับผม